ขออีกขออีก โทษนะคะ เสียงกรี๊ดให้พ่อจ๋าแค่นี้เองเหรอคะ เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห คุณคะ นี่คือ Brand Ambassador ของ Easy Money ค่ะ
ครับ
นั่งแล้วแยกไม่ออกจริงๆว่าคนไหนคือ Brand Ambassador นะคะ หล่อคู่เลยนะคะ หล่อจริงอะไรจริงนะคะท่าน วันนี้ตื่นเต้นจังเลยนะคะ อยู่กับทั้งสองหนุ่มเลยนะคะ ดีนะคะ ใส่เฟซชิลด์ไม่งั้นแล้วก็น้ำลายหยดเยอะมากนะคะ งี้ดิฉันขออนุญาต ทำไมเก้าอี้ดิฉันต่ำลงต่ำลงคะเนี่ย ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตถามก่อนเลยนะคะ ถามคุณสิทธิวิทย์ นี่คือเป็นครั้งแรกของธุรกิจโรงรับจำนำที่เรามี Brand Ambassador
ครับ
ที่อื่นเขายังไม่มีเลย เรามีเรื่องที่เรียกได้ว่า คิดเป็นคนแรก คนแรก คนแรกอยู่ตลอดเวลานะคะ ทำไมถึงต้องมี Brand Ambassador คะท่าน
ครับณวันนี้นะครับ Easy Money ดำเนินธุรกิจมากว่า 15 ปี ผ่านประสบการณ์การทำงานเคียงข้างลูกค้า ถ้า เปรียบเทียบกับ คน ก็เหมือน คนที่เติบโตเต็มที่เป็นวัยหนุ่มสาวที่เต็มไปด้วยพลัง ผมจึงอยากให้ลูกค้าจดจำภาพของ Easy Money เป็นคนหนุ่มไฟแรงที่เต็มไปด้วยพลังในการทำงาน ในขณะเดียวกันก็เป็นภาพของคนที่มีมิตรจิตมิตรใจ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างลูกค้าเสมอ เราจึงเลือก คุณเข้ม หัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลนะครับ มาเป็น
ดูออกแหละว่าถูกใจ ดูออกแหละว่า happy ทีนี้สัญญาได้ไหมถ้า happy ขนาดนี้ Ambassador Brand Ambassador หล่อขนาดนี้ทุกคนจะ support โรงรับจำนำ Easy Money ถ้าเสียงกรี๊ดเบาขนาดนี้ไม่ให้พูดนะคะ เพราะว่าคำถามต่อไปจะเป็นของพ่อจ๋าแล้วนะคะ วันนี้มุกดาไม่รู้มาหรือเปล่าแต่ว่ามุกแพรวพราวอยู่ตรงนี้นะคะ นะคะ ขอถามคุณเข้มแบบนี้ค่ะนี่เป็นครั้งแรก
ครับ
ของวงการโรงรับจำนำนะคะโดยเฉพาะ Easy Money นะคะที่มี Brand Ambassador รู้สึกยังไงบ้างคะที่โดนเปิดซิงค่ะ เปิดซิงในธุรกิจด้านนี้
ฮะ ครับผมนอกจากจะโดนเปิดซิงจากละครที่ทุกคนอินแล้วนะฮะ <laughs> ก็ยังโดนเปิดซิงจากโรงรับจำนำ Easy Money นะครับผมก็ดีใจครับ แล้วก็ช่วงแรกๆที่รู้ว่าตัวเองจะได้เป็น Brand Ambassador ของ Easy Money ก็แอบตื่นเต้นหน่อยๆครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้รายละเอียดเยอะ แต่พอเราได้เข้าไปอยู่ที่บริษัทได้ไปเห็นในที่เก็บในที่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเฮ้ยมันไม่ใช่รูปแบบเดิมเลยนะที่เราเคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ดีใจครับ
ค่ะ
แล้วก็จะทำหน้าที่ Brand Ambassador ให้ดีที่สุดครับ
คุณคะ หน้าที่ของ Brand Ambassador เนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ ต้องเข้าถึงลูกค้าไหมคะ
<laughs> ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้เข้าถึงลูกค้าได้ทุกคนก็อยากจะเข้าไปถึงทุกคนเลยฮะครับผมหน้าที่นะฮะก็เข้มก็ถือว่าเข้มอยากเป็นสื่อกลางนะครับผมระหว่าง
ครับ
Easy Money นะครับผมแล้วก็พี่น้องทุกคนประชาชนทุกคนนะครับผมในการสื่อสารว่า Easy Money เนี่ยคือจะบอกไงดีฮะคือสถานที่ที่ทุกคนเนี่ยคือรอแบบว่า
นั่งรอสะดวกสบาย
ถูกต้องครับจะไม่ใช่รูปแบบเดิมแล้วอย่างที่บอกฮะ
ค่ะ ถามคุณเข้มก่อนว่าเคยใช้บริการของโรงรับจำนำ
ครับ
ในยุคก่อนๆไหม
ฮะ
มี
สมัยก่อนเนี่ยจะได้ยินจากผู้ใหญ่ฮะแล้วก็ได้เห็นในละครในภาพยนตร์อะไรเงี้ยฮะก็จะเป็นรูปแบบแบบหลอนๆหน่อยคือบางทีคนที่เดินเข้าไปจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือที่สุดของชีวิตของเราแล้วใช่ไหมที่เราต้องเดินเข้าโรงรับจำนำแต่ทุกวันนี้ผมบอกได้เลยว่าเราจะไม่ต้องกลัวหรือไม่ต้องอายอะไรอีกต่อไปแล้วเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
Easy Money ได้เปลี่ยนรูปแบบใหม่ทั้งหมดเหมือนเราเดินเข้าไปในธนาคาร
ค่ะ
ไปแลกเปลี่ยนกันนะครับผมเอานำของของเรามาแลกเปลี่ยนเป็นทรัพย์เป็นเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ สมัยก่อนนี้นะคะคำล่ำลือเกี่ยวกับโรงรับจำนำเขาบอกว่าหากอับจนหนทางร้อนเงินโรงรับจำนำคือทางออกสุดท้าย
ครับ
และความน่าอายที่สุดของชีวิตคือการเข้าไปใช้บริการโรงจำนำ
อืม
คุณคะคุณมีความคิดเห็นอะไรมีความคิดเห็นยังไงคะกับคำนี้
ครับ ผมมันเป็นเรื่องที่น่าลำบากใจนะครับผมน่าลำบากใจมากๆที่ครั้งหนึ่งที่เรามองง่ายๆเลยครับช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นหลายๆครอบครัวที่เหมือนกับถึงทางตันของตัวเองบางทีเราไม่ได้เก็บเงินไม่ได้เก็บอะไรของตัวเองไว้ไงครับ
ค่ะ อ่ะบอกตรงนะเอาไปขายก็โดนกดราคาช่วงโควิดอะจริงๆนะไม่ได้เมา
ใช่ครับ แล้ว การไปจำนำเนี่ยเราไม่รู้ว่าคือบางทีเนี่ยสิ่งของของเราเนี่ยเป็นของรักของหวงของเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนาฬิกาในเรื่องของทองคำในเรื่องของกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่รู้ว่าเราไปโรงรับจำนำแล้วเขาจะดูแลให้เราไหมมันก็จะเกิดความเกรงตรงนี้ครับแล้วก็คือบางสิ่งบางอย่างเราไม่อยากที่จะนำไปจำนำอะ
ค่ะ
แต่
ของรักเราเนาะ
ใช่ใช่
สมมตินาฬิกาอย่างเงี้ย
ครับผม
เอาไปไว้อย่างเงี้ยถ้าดูแลไม่ดีกลับมามีรอยขูดอย่างเงี้ย
ใช่ นะ
เศร้าเนาะบางทีเราก็เช็คได้ไม่ทั่วถึง
เศร้า ครับผมหลังจากนี้นะครับผมไม่ว่าใครที่หาทางออกไม่เจอในชีวิตนะครับผมไม่ต้องยืมเงินแล้วฮะเราไม่ต้องยืมเงินกันนะฮะแล้วก็ไม่ต้องไปถึงกับการแบบว่ากู้เงินนะครับถ้าเกิดว่าเรามีทรัพย์สินของตัวเองเป็นของส่วนตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกล้องเป็นอะไรก็แล้วแต่เราเอามาแลกเปลี่ยนกัน แล้วพอถึงผมเชื่อว่า Easy Money จะดูแลของของทุกคนได้ดีมากๆถึงเวลาที่คุณสามารถดูแลตัวเองได้มีเงินแล้วคุณแค่ไปนำของของเรากลับมาแล้วผมเชื่อว่าของของคุณจะไม่แตกหักหรือว่ามีรอยขีดข่วนแน่นอนครับขอให้ Easy Money นะครับผมเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมที่ให้ทุกคนได้ลองเปิดใจมาดูกันครับ
ค่ะและที่สำคัญนะคะคุณฝุ่นแค่แวะไปนะคะทุกสาขาที่เรามีอยู่นะคะเรามีอยู่หลายสาขาก็จะเจอหน้า Brand Ambassador นะคะยืนหล่อแบบนี้ถึงจะไม่เอาของไปจำนำก็ไปยืนคุยกับเขาได้ นะคะคุณ
ครับผม
หล่อแบบนี้ยืนคุยได้ทุกสาขาเลยมีกี่สาขาคะท่าน54สาขาแวะไปคุยกับเขาได้ทั้ง 54สาขาเลยค่ะนะคะ
ครับผม 30 จังหวัดเลยนะผมได้ยินมา
30จังหวัดคุณไปอยู่ถึงที่เลยนะคะ
ครับผม คือตอนนี้เนี่ยคนรู้จักผมผ่าน Easy Money เยอะมาก
ค่ะ
ทั้งป้ายบางนาป้ายรังสิตหรือว่าอยุธยาทุกคนก็จะเห็น <laughs> ทุกคนก็จะเห็นผมยืนแบบอยู่ในป้ายใหญ่ๆเลยทุกคนก็จะตามหาผมว่าผู้ชายในป้ายคนนี้เขาเป็นใคร
อ่า
แล้วประจวบเหมาะกับช่วงละครผมออนพอดี
ค่ะ
ครับผมก็ถือว่าได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับแฟนๆนะฮะ ดีใจใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถเซลฟี่แล้วก็ติดแฮชแท็กได้นะครับ Easy Money
Brand Ambassador หล่อนะคะ
<laughs>
เอาละค่ะพี่ขาในช่วงนี้นะคะเป็น
ดีใจครับดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับผมที่ทางผู้บริหารของ Easy Money นะครับผมได้เลือกผมมานะครับผมแล้วก็ผมก็ถือว่าเป็นสื่อกลางนะครับอย่างที่ท่านบอกว่าผมคือสื่อกลางระหว่าง Easy Money กับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับผมที่จะบอกว่า Easy Money เนี่ยคือ แหล่งเขาเรียกว่าสินทรัพย์ระยะสั้นนะครับผมที่เข้าถึงได้ง่ายนะครับผมแล้วก็ผมเชื่อว่า Easy Money จะดูแลของของทุกคนเนี่ยได้ดีมากๆนะครับผมเชื่อได้เลยพอผมเข้าไปดูในบริษัท ในที่เก็บของเนี่ยก็แล้วแต่ที่คนนำมาจำนำเนี่ยก็ถือว่าดูแลได้ดีมากๆมีจัดโซนให้ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นกล้องไม่ว่าจะเป็นทองคือ Easy Money ดูแลดีมากๆคือแล้วก็ ในเรื่องของการดูแลนี่ดีอยู่แล้วนะแล้วก็ดีใจมากครับที่ได้มาร่วมงานกับ Easy Money
จะมีโอกาสเห็นเข้มไปตามสาขาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยไหม
มีแน่นอนครับมีแน่นอนครับมีเดี๋ยวจะไปเปิดตัวในสาขาต่างๆนะครับผมในสาขาใหม่ๆตอนนี้เราเปิดแล้ว54สาขา
ครับ
30 จังหวัด
ฝากถึงลูกค้า Easy Money และกันครับถึงความไว้วางใจถึงอะไรต่างๆ
ครับ ครับผมคิดว่าอยากจะฝากถึงนะครับผมเชื่อว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนก็จะได้เห็น Easy Money เนี่ยในรูปแบบที่ดีขึ้นละรูปแบบที่เราเป็นในรูปแบบของธนาคารละมีอะไรมาแลกเปลี่ยนกันคือเราจะไม่เคยเห็นโรงรับจำนำในรูปแบบนี้มาก่อนซึ่งเป็นผลดีมากๆนะครับผมหากใครที่กำลังหาทางออกในชีวิตยังไม่เจอผมเชื่อว่าอยากให้ Easy Money เนี่ยเป็นทางเลือกให้กับทุกคนครับ
อีกสักนิดนึงครับฝาก
ครับ ก็ ฝากให้ทาง ลูกค้านะครับ Easy Money เรา พร้อมที่จะเป็นทางเลือกนะครับ เราพร้อมที่จะยืนหยัดเคียงข้างลูกค้า แล้วก็ก้าวเดินไปกับลูกค้านะครับ เมื่อไหร่ที่ท่านต้องการสภาพคล่อง เมื่อไหร่ที่ท่านต้องการ เงินทุนหมุนเวียน นึกถึง Easy Money เงินง่ายได้ชัวร์ครับ